ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตามกันมานะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนเลย ก็ต้องบอกนะครับว่ามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนิดนึงนะครับ ซึ่งต้องเล่ามาก่อนนะว่าช่องนี้เนี่ยว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยผมทำมาตั้งแต่ช่วงปี 2017 นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่แวะเข้ามามากๆนะครับ ทั้งคนที่แวะเข้ามาดูเฉยๆ แล้วก็คนที่ติดตามนะครับ เกมแรกๆที่ผมทำก็อาจจะเป็นพวก ROV Tree of Savior ไล่มาทางพวก Genshin Impact อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำคนเดียวเนอะก็มีน้องๆ มีทีมงานที่มาช่วยด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ คือผมต้องแจ้งก่อนว่าคือ แต่ก่อนนะครับผมทำงานให้กับบริษัทหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ออกมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็เลย ที่จากที่คุยกันเนอะก็คือผมก็เอาช่องกลับมาด้วย เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนทำอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวแฟนเพจนะครับ ตอนนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าตัวแฟนเพจ MyPlayPost เนี่ยผมไม่ได้เป็นคนทำแล้วในปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ยุ่งกับในเรื่องของคอนเทนต์ที่อยู่บนหน้าเพจเนี่ยมาประมาณ 1 ปีละนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคอนเทนต์มันเปลี่ยนไป หรือว่าแนวคอนเทนต์มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้แจ้งทางเพื่อนๆนะครับว่าโอเคเนี่ยผมกำลังจะมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงก่อนเนี่ยผมติดในส่วนของงานฝ่ายอื่นนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะออกมาทำในส่วนของช่องได้จริงจังได้มากนะครับ ก็หวังว่าสำหรับคนที่เข้ามานะครับ หรือคนที่เคยติดตามมาก่อนแล้วเนี่ยก็ฝากตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ